โดยกิจกรรมสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะได้ดำเนินการเพื่อพัฒนานะคะเด็กๆและเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้รู้เท่าทันโลกนะคะที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว รับรู้ข่าวสารเสพสื่ออย่างมีสติ แล้วก็การป้องกันตัวจากภัยที่มาในรูปแบบต่างๆ ผ่านกระบวนการคิดและผลิตสื่อออกมาเพื่อประชาสัมพันธ์ค่ะได้อย่างมีคุณภาพ ซึ่งรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามนะคะ ผ่านสารคดีรู้เท่าทันสื่อสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
สวัสดีครับผมจตุพงษ์วงศ์จอมครับรองประธานสภาเด็กและเยาวชนปฏิบัติหน้าที่แทนประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดบุรีรัมย์ครับ สำหรับสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดบุรีรัมย์ครับก็เราก็จะดำเนินภารกิจในหลายด้านนะครับแต่ว่าในภารกิจหลักๆก็จะเกี่ยวข้องกับการส่งเสริมและพัฒนาเด็กและเยาวชนในด้านต่างๆแล้วก็ให้ความรู้ในประเด็นต่างๆโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของ ยาเสพติดเรื่องการป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเรื่องศิลปวัฒนธรรมในท้องถิ่นโดยเฉพาะที่ผ่านมาเนี่ยสภาเด็กและเยาวชนเราก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของสื่อออนไลน์ครับเพราะเป็นสิ่งที่ตัวเด็กและเยาวชนมีการเข้าถึงเป็นอย่างมากเราเลย อยากจะให้มาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับว่าการใช้สื่อที่ถูกต้องใช้อย่างไรแล้วก็ให้เขาได้ ทำในส่วนของการประชาสัมพันธ์การให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้สื่ออย่างปลอดภัยและสร้างสรรค์เพื่อสามารถที่จะส่งต่อไปยังตัวเพื่อนๆพี่น้องๆเด็กและเยาวชนได้ครับ
ในการทำกิจกรรมหรือโครงการใดๆก็ตามเนี่ยเราไม่ได้เน้นเรื่องของงานเอกสารหรือ วิชาการมากเกินไปแต่ต้องให้เด็กๆได้เข้ามามีส่วนร่วมในการคิดในการทำหรือว่าลงมือปฏิบัติมากกว่าที่จะเป็นเอกสารนะคะ เพราะนั้นคือถึงให้เขาใช้คำว่าสื่อที่สร้างสรรค์แล้วก็นำการที่เราต้องมานั่งบรรยาย ในชั้นในมุมในห้องเรียนหรือว่าในขณะที่เราทำกิจกรรมกับเด็กๆให้เด็กเขาได้ลงมือปฏิบัติเองได้โต้ตอบซึ่งกันและกันว่าอ๋อสิ่งที่เขาฟังไป1ชั่วโมง2ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยถ้าเขาจะเอามาสื่อสารให้กับเด็กๆในวัยเดียวกันเนี่ยเขาจะทำอะไรออกมาได้บ้างโดยที่ให้เด็กอ่ะเขาใช้อุปกรณ์ที่เรามีใกล้ตัวนี่แหละที่จะมาสื่อสารกับเพื่อนๆในสังคมค่ะ
อย่างช่องทางตัวอย่างเช่นตัวสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยสภาเด็กและเยาวชนเราก็จะเข้าถึงทุกกลุ่มโดยเฉพาะทางช่องทางง่ายๆอย่างเช่น Facebook เองสภาเด็กและเยาวชนก็จะใช้สื่อทาง Facebook เนี่ยสามารถที่จะเผยแพร่อย่างเช่นเผยแพร่ข่าวสารเกี่ยวกับการดำเนินโครงการการดำเนินกิจกรรมและก็ผลงานที่ตัวเด็กและเยาวชนได้ผลิตขึ้นมานอกจากตัว Facebook เองแล้วก็ตัวของInstagram เนี่ยครับก็จะสามารถให้ตัวเด็กและเยาวชนสามารถเข้าถึงได้ ง่ายๆนะครับในช่องทางหลักๆและก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือในการที่จะมา บอกเล่าความรู้นะครับที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชน และก็เป็นการประชาสัมพันธ์โครงการและกิจกรรม ซึ่งอีกหนึ่งช่องทางเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่องทางที่สำคัญมากๆ และก็สามารถเข้าถึงได้ทุกกลุ่มวัยก็คือในรายการเพื่อนใจวัยรุ่นครับ จัดที่สวทบุรีรัมย์ครับสถานีวิทยุกระจายเสียงประเทศไทยจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
นะคะแล้วก็ในส่วนของสื่อของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่องทางหนึ่งเลยนะคะที่ทำให้เด็กและเยาวชนเขาสามารถที่จะสื่อสารนะคะความคิดแล้วก็ข้อเสนอแนะต่างๆ ต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนาะเป็นเรื่องการส่งเสริมเรื่องว่าการมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ในการสร้างความ สัมพันธ์กับเครือข่ายต่างๆโดยใช้สื่อไม่ว่าจะเป็นสื่อวิทยุสื่อโซเชียลมีเดียนะคะแล้วก็ในมุมมองนี่ก็ถือว่าเป็นความสำคัญอย่างมากนะคะในเรื่องการสร้างการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกในสังคม
ที่เราเน้นหลักๆก็คือจะเป็นในเรื่องของสื่อประเภทคลิปวิดีโอในการที่จะว่า อาจจะเป็นในเรื่องของสถานการณ์สมมุติ หรือว่าบอกเล่าวิธีการนะครับ วิธีการว่าภัยเนี่ยมันมีรูปแบบอะไรบ้าง และก็สื่อสารได้อย่างทั่วถึง ไม่ว่าจะเป็นต่อตัวเด็กและเยาวชนเอง แล้วก็กลุ่มช่วงวัยอื่นๆที่เขาอาจจะเจอภัยในลักษณะนี้แล้วเขามาจดจำได้ว่า เอ้ย ตัวที่เคยเข้าร่วมโครงการของสภาเด็กและเยาวชนเนี่ยเคยสอนเคยบอกอยู่ เขาก็สามารถจดจำและนำไปใช้ได้ครับ เราอยากจะเห็น ความสามารถของพวกเขา ให้เขาสามารถผลิตออกมาสร้างสรรค์ออกมา และใช้พื้นที่ของสภาเด็กและเยาวชนนี้ครับ สามารถสร้างสรรค์สังคมและประเทศชาติได้ เราจึงต้อนรับเด็กและเยาวชนทุกคนทุกช่วงวัยทุกกลุ่มระดับ เพื่อให้เขามาทำงานร่วมกัน และมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน คือการพัฒนาสังคมและประเทศชาติครับ